โอ้นี่ครับ
เฮ้ยทุกคน
โอ้โห วิวอย่างดีที่พักเราวันนี้แล้วทุกหลังนะติดริมน้ำหมดเลยนะเนี่ยเห็นไหม
ไฮไลท์ของการมาที่พัทลุงคือการดูควายดำน้ำค่ะทุกคนค่ะ
เฮ้ยเราอยากเห็นมากเลย
โอ้
ดาวเป็นร้อยอันนี้คือทุ่งดอกบัวทะเลน้อยนะครับสวยมาก
บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนยกยอ
ชาวบ้านเขาจะยกยอตอนเช้านะครับทุกคนนะเขาจะเริ่มยกแล้วเห็นไหมทุกคนนี่ แล้วนางก็นั่งดูนะไอ้พวกนี้มันทำอะไรวะ เดี๋ยวพาไปดูห้องกันทุกคน
อุ้ยอุ้ยทุกคน
เฮ้ยวิวแบบนี้เลยเหรอ
ห้องวิวดีมากอุ้ย
โอ้
เอาไว้ในห้องได้เลย
อ๋อไว้ในห้องได้เลย
พอดีมันมีลิงด้วยอะ
อ๋อมีลิง
อ๋อมีลิงด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ลิงมันจะมาเอารองเท้าเราเหรอ
เอ๋อะค่ะ ประมาณสามสิบกว่าตัวได้
โอ้เหมือนเหมือนตัวนี้ไหมครับ
อู้ ไม่เป็นไรค่ะ พามันมาหาเพื่อนนี่แหละค่ะพามาหาเพื่อน
<laughs> โอ้ยวิวดีมาก
อุ้ย วิวดีมากค่ะทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ยอยากไปดูวิวลุง
เอาเปิดเลยเปิดเลยโอ้โหนี่ขนาดฝนตกยังสวยขนาดนี้เลยใครว่าวิวสวยบ้างครับกดบวกหนึ่งมาให้หน่อยนี่
แล้วมาที่นี่นะทุกคนจะเห็นยกยอแบบนี้เนี่ยเออข้างหน้าเนี่ยเนี่ย
อ่า เขาเรียกทะเลสาบลำปำนะครับมีใครเป็นคนใต้ดูอยู่บ้างครับคอมเมนต์มาหน่อย
มาถึงแล้วพัทลุงจ้า แล้วทุกคนเห็นไหมตรงนั้นคือเขาเรียกยอนะเนี่ย
อ่านี่ครับที่เขาเรียกว่ายกยออ่ะเออนี่เห็นไหมจะเป็นยอของชาวบ้านนะครับ
เออ ส่วนอันนี้
อันนี้ยัง
บ่าย่อ
บ้านยอ <laughs> อันนี้เด้
จิงย่อ
ยิงย่อ
<laughs> เออเฮ้ยเดี๋ยวไปเข้าเข้าห้องก่อนเข้าห้องก่อนที่พักวิวดีมากแล้วทุกหลังนะติดริมน้ำหมดเลยนะเนี่ยเห็นไหมเฮ้ยเดี๋ยวพาไปดูห้องดีกว่า
ปะ ไปเดี๋ยวพาไปดูข้างในห้อง
เฮ้ยชอบวิวมากเลยเนี่ย
โอ้วิวดี
ใครว่าวิวสวยบวกหนึ่งมาหน่อย
ใช่ค่ะขอไปล่องเรือคิดยังไงคะ
เหมาลำอะค่ะลำละหนึ่งพันสองร้อยอะค่ะ
อ๋อมีมีบริการเรือพาไปทะเลน้อยด้วยใช่ไหม
มีมีค่ะ ก็ขึ้นเรือที่ท่าฝั่งนู้น
อ๋อขึ้นจากตรงนี้เลยเหรอ
ค่ะขึ้นจากที่
โอเคงั้นผมจองเลย
ได้ค่ะ
กินยาแก้
โอเค
หกโมงเช้านะคะ
เลย
เรือจะมารอรับ
ค่ะ หกโมงเช้าใช่ไหมใช่โอเคค่ะ
กินยาแก้เมาปะ
ไหมอะคะ
<laughs>
หกโมงเช้าได้ตื่นได้บ่วุบ่ตื่นกับทีมไมนีแล้วเด้อ
ตื่นมาตื่นมา <laughs>
น้องมาจากสปปลาว
ใช่
ใช่ใช่
ติดตามอยู่
อุ้ยขอบคุณมากเลยคร
อ๋อขอบคุณคั่ะ
บ
ชอบดูที่ว่าพี่ดาวไปเที่ยวที่สปปลาวอะค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ค่ะ
โอ้เอลิน่าเป็นคนดังเลยนี่มีคนจำได้แล้วเดี๋ยวนี้ว้า ขอบคุณนะครับ
ก็จ่ายมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะนี่ค่ะเตียงนอนก็จะเห็นวิวแบบนี้นะคะทุกคน
ได้ครับ เดี๋ยวผมให้ดูเตียงนะนี่เตียงแบบนี้เลย
นี่ให้ดูเตียงนอน นี่ เห็นวิวแบบนี้เลย
ห้องน้ำคือ ถ้าเบิ่งห้องน้ำขึ้น
เออ
นี่
ยุคสมัยก่อนเลย
อ่ะเดี๋ยวไปดูเขาตกแต่งแบบวินเทจเฮ้ยนี่นี่เฮ้ยมันปกติเป็นสมัยก่อนนี่แหละอีดิน่า
บอก อุ้ย สมัยก่อนจังไดเอลิน่ะ
นี่ถ้าเบิ่ง
อ๋อนี่มันก็โถส้วมสมัยใหม่ได้เหรอ สมัยก่อนแห่งนั่งในป่าหมดเลย <laughs> เขามีอะไรให้บ้างในห้องน้ำ
นี่ค่ะห้องน้ำก็จะมีแชมพูสบู่พวกอุปกรณ์ใช้ในห้องน้ำนะคะมีหมวกอาบน้ำให้นะคะห้องน้ำสะอาด
อ่า นี่ครับ ห้องน้ำเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวผมให้ดูทั่วๆเลยนะในห้องจะเป็นแบบนี้มีทีวี
เออ มีทีวีแล้วก็มีแอร์ให้
มีแอร์เฮ้ยดาวเปิดแอร์หน่อยเปิดแอร์หน่อยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็น
เมีเครื่องชงกาแฟ
ขนม เฮ้ยนี่เตียงเสริมแน่เลย
เออเฮ้ยมีเตียงเสริมให้
อ่านี่ อันนี้เป็นเตียงเสริมแล้วก็พวกมาม่าอะไรพวกนี้มันจะเสียเงินเพิ่มนะถ้าใครอยากกินก็หยิบได้เลย
ห้องนี้นะคะในราคาที่เราจองมานะคะช่วงนี้ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ
อานี่นี่ครับราคาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละช่วงนะ
บาท่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแนะนำให้เช็คกับทางที่พักก่อนโอ้วิวโคตรดีเลยทุกคนใครว่าสวยบ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อย
โอ้ ย ไม่อยากเข้าไปทั้งในออกมาข้างนอกสดชื่นมากเลย
เนี่ยครับแล้วเราจะเห็นยอของชาวบ้านนะครับโอ้สวยมาก
โอ้ยสวัสดีพัทลุงจ้าดาวมาถึงแล้ว
<laughs>
เฮ้ยลิงลิง
นี่เด้ นี่เด้ลิง
สบาผัวเฮาเป็นลิงจังไหนออกสีรอปนาเดชคุกกิ๊กมีหยะเว้ย
บ่นเลย โอ้โหบรรยากาศดีมาก
เฮ้ยเข้ามาดูดาวก็ได้ได้ยามขึ้นน่ะ
นี่ดาว
นี่
กระดาวมีใบเบิงนะดาวนี่งามสุดละค่ะ
เฮ้ยหางามกว่า
นี่เขางามเพราะว่าเขาใส่ลิปฟินเวอร์
<laughs> เออ
มีทั้งหมดเจ็ดสีนะคะเป็นลิปแบรนด์ของน้องดาวเองนี่
นี่เดี๋ยวให้ดูสีลิปฟินเวอร์
ไปไหนก็ใช้ลิปฟินเวอร์นี่แหละค่ะกันน้ำค่ะหน้าฝนแบบนี้ต้องใช้ลิปที่กันน้ำสีสวยบางเบาหนึ่งแท่งในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะใครสั่งในไทยสองแท่งส่งฟรีจ้า
ขายยังไงพี่ดาว อ่า
ถ้าไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางได้นะคะเห็นไหมคะบรรยากาศดีมากมาเที่ยวแบบนี้เวลาถ่ายรูปจะได้ขึ้นกล้องปากจะได้สวยๆค่ะทุกคนจ้าส่วนวิธีการสั่งซื้อจิ้มที่ตะกร้าได้เลยจ้า
อ่า อ่า
มาดูบรรยากาศกันเด้อนี่
มาดูบรรยากาศเนี่ย
สิไปใส่ด้วยดิ
ไปลุงลุงโตไปเอา
ตอนไปเอาดอกบัว
โอ๊ย ไอ้ลุงดอกบัวงามงามอยากได้แม่อยากได้
ใส่ นี่ดอกบัวอยากได้ปะ
บ้า
เอ๊ะน่าอยากได้ปะ
ไอ้ลุงอย่าถีบน้องเด้ แล้วก็ไฮไลท์ของการมาที่พัทลุงคือการดูควายดำน้ำค่ะทุกคนค่ะ
เฮ้ยเราอยากเห็นมากเลย
โอ้
โอ้ ดาวเป็นร้อย
ควายลายแห้ง โคตรลายเลยอ่ะ
เป็นร้อยอ่ะอันนี้คือทุ่งดอกบัวทะเลน้อยนะครับสวยมาก
บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน
อยากเห็
อยากเห็น
น
อยากเห็นกล้วยดำหนามวะ
อยาก
ลองติดลองหนามให้เบิ่งทีละ
เฮ้ย ตัวแม่กล้วยอ่ะ
อันนี้คือเขาเรียกอะไรนะ
ปากปรำประปากน้ำปรำประ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ปะปะอันนี้อยู่ที่บ้านปากปลา
เออ
จำไม่ได้แล้ว
ทริปนี้เที่ยวใต้ยาวๆค่ะทุกคน
ห้องพักเรานะทุกคนนะนี่เห็นไหมด้านหน้าเขาจะตกแต่งด้วยรูปอะไรนะหนังตะลุง
เฮ้ยนี่ได้หนังตะลุง
เออ นี่เห็นไหมบรรยากาศหน้าที่พักเรา
ตะลุงหนังตะลุง
บรรยากาศดีมากเลยครับติดริมน้ำเลยนะทุกคนนะไปดูมุมนี้น่าจะมีมุมถ่ายรูปไหม
เฮ้ย เขาว่าต้องสวยแน่เลย
เนี่ยเป็นอุโมงค์แบบต้นไม้เลยนะเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะลอดอุโมงค์ไปโอ้นี่ครับ
เฮ้ยทุกคน
โอ้โห วิวอย่างดี ลอดอุโมงค์มาแบบเห็นวิวสวยมาก
วิวอย่างดี สวัสดีค่ะ
เอ้ยนี่ไง
ยกยอ
นี่อันนี้เขาเรียกอะไรนะยอ
ยอ
เอาไว้แบบหา
เขาจะยกยอตอนกี่โมง
ช่วงนี้เช้าเช้า อ๋อเช้าเช้าเฮ้ยแมวแมวแมว
อ๋อเช้าเช้าก็จะ ไล่ขึ้นลีโอเลยเหรอ
<laughs> มีจักโตอุ้ยสองโต
มีสองโตเล่นได้ไหมคะแมว อ๋อ
อ๋อ นี่ครับเรามาเจอเจ้าของโรงแรมที่แท้จริง
ให้จับบ่ลุงอุ้ย
ให้เขาดมก่อน
อันนี้หน้ากากแบทแมนได้นี่
โอ้
โทษนะคะห้องน้ำไปทางไหนคะ เฮ้ยให้อุ้มได้นี่
ชื่ออะไรนะตัวนี้ หน้ามอ
หน้ามอ
เอ้ยเออเหมือนวัวจริงด้วยอ๋อ
เออ
นี่หน้ามอ เจ้าถิ่นมาแล้วครับ
เฮ้ยมันเอาล่าบูบูฮะบอกเฮ้ยลุงกระเป๋าเฮ้าลุง
จ้าเอ๋โอ้ชิลมากเลย
มีลิงอีกตัวนึงมาอีกอ่ะนั่น
ใส่
นั่น
โอ้นี่ <laughs> มาจริงด้วย
ดีนะเฮ้าล็อกของ
เอ อดูดูดูแล้วตัวใหญ่ด้วยนะอ้วนนะโอ้
แต่จังไหนล่ะ
แล้วนางก็นั่งดูนะไอ้พวกนี้มันทำอะไรวะ มาลิงมามาเข้ามาเร็วเร็วเร็ว ญาติเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันนี้คือชาวบ้านเขาจะยกยอตอนเช้านะครับทุกคนนะเขาจะเริ่มยกแล้วเห็นไหมทุกคน นี่โอ้โหนี่ครับ ตอนเช้าๆนะครับ ชาวบ้านเขาจะมายกยอกันนะครับมากินข้าวกันทุกคนอาหารเช้า
อ๋อนี่ไง มีอย่างเนี้ย
มีอะไรบ้างอุ้ยอะไรอ่ะเป็น
อุ้ย ขนมจีน
อุ้ยนี่อาหารเช้าขาวน้ำยาเลย
อุ้ย
ไตปลา
ยังไม่หมด
นี่ไงดาวปลานี่หรือเปล่าเนี่ยที่เขาไปยกยอมาลูกเบ้
ปลา ปลาลูกเบ้
อันนี้แค่ยังมีไข่สุก
นี่
อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนั้นไข่ปลาทอด
อ๋อไข่ปลาทอด
ไข่ปลาทอดอุ้ยอาหารเช้าที่นี่รสมากค่ะทุกคน
อ๋อ เป็นอาหารท้องถิ่นนะ
เออ
เออมีข้าวต้มด้วยแล้วก็มีเฮ้ยขนมขนมขนม
มีข้าวต้ม อุ้ยนี่ขนม
เขาคือแบบนั้นขนมอันนี้
ขนมใส่ไส้
นี่นี่อันนี้ข้าวจี้กัน
กินได้ไหม
กินได้กินได้
เราชอบนะอาหารเช้าเป็นแบบอาหารพื้นบ้านอย่างนี้อ่ะทุกคนชอบมากเอาเลยแหละบะ
เออ เฮ้ยมันมีนี่ด้วยดาว
อย่าง
ปลาลูกเบ้แบบเอากลับบ้านนี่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 เขามีขายนะ
เนี่ย ของฝาก เออ
อันนี้กินได้บ่ลุงดก
ซื้อไปทอด
กินได้
ถามพี่เขาแจกฟรีบ่
ฟรี ฟรีบอฟรีบอถามเอ่ยมัน
ฟรีค่ะ
อุ้ย
ได้ทุกอย่างเลย
คนอะไรชอบกินคอฟฟี่เมท
อาหารเช้าไม่เอาค่ะเอาคอฟฟี่เมท
<laughs> มามากินข้าวกัน
จัดสิคะรออะไรคะหิว
เออนี่ไม่ต้องไปร้านอาหารใต้เลยอยู่นี่อาหารเช้ามีอาหารใต้เลย
ใช่ คุ้มมาก
โอ้นี่
น้ำยาแกงไตปลา
น้ำน้ำยาไตปลาน่ากินมากเอาผสมเลยเหรอ
ผสมสามอย่างชอบอาหารเช้าที่นี่มากค่ะทุกคนค่ะเขาเป็นแบบ
อาหารใต้นะเออแล้วดูนี่ผมตักมานี้เป็นแกงไตปลาน้ำแกงยำนี่ครับแล้วก็มีไข่ปลาเอ้ยของดาวเอาเอาสุยางเลย
ขนมจีนใช่ เฮ้ยอันนี้แบบเสียภาพลักษณ์ฉันเบิดเลย
เออ
เพื่อมูแบบเมื่อมูกินมาอิ่มไง
นี่ แต่โมบ่ได้กินสักคนเลย
ข้าวต้มก็อยากกินอ่ะขนมจีนก็อยากกินไข่ปลาทอดก็อยากกิน
ขนมจีนก็อยากกิน ขนมก็อยากกิน
ขนมก็อยากกินก็เลยเอามาสุยาง
ของโปรดนางหมดเลยนะนี่ขนมใส่ไส้ดาวก็ชอบ
โอ้ยเลิฟ
<laughs> อันนี้ราคานี้รวมฟรีอาหารเช้านะ
ใช่
เออเห็นไหมให้ดูบรรยากาศ ไข่ปลา อันนี้เป็นไข่ปลาท้องถิ่นที่นี่
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากเต็มสิบเลยเลย
อืม กินง่ายดี
มันเหมือนคุกกี้เนาะ
อืม กินแล้วมันจะมันๆ
อืมเหมือนเราอะ
อืม <laughs> อายิโนโมโตะ
เอ็นี่นาบอยู่
<laughs> เอาลองชิมเบิ่ง
นี่ อืม
เป็นไง
มันออกหวานๆเค็มๆเราผสมกัน
มันเป็นน้ำยาอะไรนะ อืม
อืม
ได้อีกอย่างไหม โอ้ กินเลย กินเลย <laughs> อันนี้เป็นขนมใส่ไส้
ขนมใส่ไส้
ใครชอบกินบ้างครับ กดบวกหนึ่งมาหน่อย
อืมเขากดก่อนเลย
<laughs>
คำเดียวเลยเด้อ
หอมๆเลย อืมครับก็ให้
อืมแบบนี้หรอก
รสชาติที่ชอบเลยใช่ไหม
อืมเต็มสิบไม่สิบเลย
นี่ครับ อันนี้ย้ำนะ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะ
ใช่
ลิ้นใครลิ้นมันเด้อ <laughs> อื้อหื
ลิ้นใครลิ้นมัน อื มดูของผู้ชายเขากินนะคะ
อ
กินจานเดียว <laughs> ผู้หญิงกินทุกอย่าง
ชอบไข่นี้มากเลย เขาเรียกไข่ปลาอะไรนะพี่
น่าจะเป็นไข่ปลาจีนนะคะ
ไข่ปลาจีน
อืมไข่ปลาจีน
อร่อยมากเลย มาเดี๋ยวมาลองชิมขนมจีน มันจะออกเค็มๆ เผ็ดๆ
อืม
แกงไตปลา เขาเรียกเครื่องแกง
อืมอืม
กลับแล้ว เดี๋ยวมีโอกาสมาใหม่
เป็นอีกหนึ่งที่พักที่ชอบมาก ๆ เลยค่ะทุกคน
เออ
บรรยากาศก็ดี มีเมียหอยเลนพร้อม
มีแมวชอบตรงมีแมว
ถ้าใครแวะมาที่พัทลุงลองมาพักได้นะคะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะกลับแล้ว บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจ้าเจ้าหมอ
ใส่ถุง เอาใส่ถุง ใส่ถุง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว